ก็อยากให้แบบ คือเห็นใจทีมมากกว่าครับ
พี่ว่ามันแรงไปไหมคะ
อะไรนะครับ
แรงไปไหมคะ
มันแรงไปไหมคำพูดของเขาที่
ก็ที่จริงพี่ว่ามันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละบุคคลด้วยทุกๆคนมีคนสองคนก็ต่างความคิดกันแล้วคนพันคนต่างความคิดกันทุกๆคนมีความคิดที่ต่างกันแต่ว่า พี่รู้สึกว่า มันก็เป็นพื้นที่โซเชียลด้วย ที่มันไม่ใช่มีแค่ ตัวเพื่อนเขาหรือกลุ่มเพื่อนเขากลุ่มคนสนิทเขาดูแต่มันคือทุกๆคนที่เสพตรงนี้พี่ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนระวังกันตรงนี้ด้วยครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะครับ
หลังที่ออกมาทัวร์ลงเขาค่อนข้างหนักเลยนะเป็นทัวร์ลงหนักมาก เป็นไงฮะหลายคนก็ออกรับแทนเราเลยอะไรอย่างเงี้ยในฐานะเราที่เป็นศิลปินคนหนึ่งแล้วก็มีแฟนคลับที่ออกรับแทนเราตลอดเลย
ดีใจมากๆครับดีใจที่พี่ๆทุกคนได้ ให้การ support พี่มากขนาดนี้ดีใจที่มีแฟนๆอยู่ตรงนี้ด้วยดีใจที่ คือพี่รู้สึกพี่โชคดีมากๆจริงๆที่มีแฟนๆเหล่านี้มีพี่ๆศิลปินที่รักพี่มากขนาดนี้ด้วย
มันเป็นเรื่องราวให้พูดคุยกันถึงทั้งวงการเพลงบ้านเราเลยอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกเราเป็นไงว่าจุดประเด็นของเราเล็กๆมันกลายว่าทุกคนมาพูดคุยกันในเรื่องประเด็นนี้ในวงการเพลงบ้านเราเลย
คือที่จริงพี่แค่รู้สึกว่าเราตัวพี่เองพี่อยากพี่ให้เกียรติทุกคนพี่เคารพการตัดสินใจของทุกคนพี่ก็อยากให้ทุกๆคนไม่ว่าใครก็ตามให้เกียรติแล้วก็เคารพการตัดสินใจพี่เหมือนกัน มีน้ำตากับเรื่องนี้มีน้ำตากับแฟนๆมากกว่าเพราะว่าแฟนๆเขามาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องนี้พี่รู้สึกว่าก็ เราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เราเตรียมตัวของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้วก็ จะเป็นยังไงอะไรยังไงในอนาคตจะไปโชว์แล้วจะ ดีไม่ดีพี่รู้สึกว่าแต่สิ่งที่พี่จะไปพี่จะไปแบบตั้งใจที่สุดแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุด
ความรู้สึกของบิวกิ้นนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพอแบบมีประเด็นนี้ขึ้นมาขนาดเขาเที่ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาก็ได้มีคุยกับเขาบ้างครับผมเขาก็รู้ที่จริงเขารู้สึกคล้ายๆพี่ครับเขาก็เสียใจบ้างแต่ว่าเขาก็ไปเที่ยวอยู่ปล่อยให้เขาไปเที่ยวไปก่อนเขาจะแบบ
เออเขาก่อนเนาะ
happy time
คำขอโทษที่ออกมาจากทางค่ายและตัวศิลปินที่ออกมาขอโทษเราเรารู้สึกยังไง ทีเดียว
ก็ ไม่ ก็ขอบคุณแล้วกันครับผมที่ขอโทษด้วยแล้วก็ที่จริงรู้สึกว่า ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์แล้วกันครับผมว่าครั้งหน้าๆเราก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ให้ตัวพี่เองด้วยให้ตัวพี่เองได้เรียนรู้ด้วยว่าที่จริงแล้วการที่เราจะพูดถึงใครการที่เราจะ โพสต์อะไรลงโซเชียลเนี่ยเราต้องระวังขนาดไหนแล้วก็ที่จริงแล้ว มันก็กลับมาเรื่องเดิมครับคือการที่เราต้องเคารพแล้วก็การที่เราต้อง เขาเรียกว่าอะไร เราต้อง respect ซึ่งกันและกันนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพซึ่งกันและกันด้วยครับ
นอกจากคำขอโทษที่มาเป็น
ตามกฎหมาย
อืม
ครับที่จริงเรื่องตรงนี้เดี๋ยวขอคุยกับทางทีมอีกทีครับผมยังไม่แน่ใจเรื่องนี้เหมือนกันครับ ก็ปล่อยให้เรื่องนี้เป็น บทเรียนเป็นประสบการณ์แล้วกันครับ
นอกจากคำขอโทษที่ผ่านมาทางโซเชียลแล้วมีหลังไมค์มาส่วนตัวเรา
เขามีติดต่อมาไหมคะ
ไม่ติดต่อมามั้ง
อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้พี่พูดตรงๆว่าพี่ไม่แน่ใจเลยว่าเขามีติดต่อมาหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้ยินยังไม่ได้ยินจากพี่ๆมาว่ามีใครติดต่อมาหรืออะไรยังไงแต่ว่า ก็เดี๋ยวขอไปคุยให้เคลียร์ก่อนว่าถ้าเขามีติดต่อมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆครับ
กับคำขอโทษที่เขาออกมาเขาให้อภัยยกโทษให้
ไม่ได้โกรธอยู่แล้วครับผมไม่ได้โกรธไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับเขาเลยแค่รู้สึกว่าแค่อาจจะรู้สึกเสียใจบ้างที่บอกไปครับเสียใจกับทีมงานมากกว่าเสียใจกับตัวเองมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ
ไม่ได้กด
อย่างวันนี้ค่ะเรื่องอื่นนะ วันนี้มีการแบบว่าครม.ผ่านเรื่องสมรสเท่าเทียมด้วยอีก60วันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยในนามแบบพีพีกฤษฏ์เองรู้สึกยังไงบ้างแล้วอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนับจากนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีใจนะครับดีใจที่สุดท้ายเรื่องนี้ได้เดินทางมาถึงตรงนี้ด้วยแล้วพี่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ควรจะเป็น ครับผมแล้วก็คือไม่ใช่แค่เรื่องสมรสเท่าเทียมนะครับหมายความว่าที่จริงมันคือเรื่องความเท่าเทียมกันของทุกๆคนเลยทุกๆคนควรจะ respect ซึ่งกันและกันทุกคน เป็นตัวเองในแบบของตัวเองได้ทั้งหมด โดยอยู่ในขอบเขตที่มีความรับผิดชอบอยู่ในหน้าที่อยู่ในกาลเทศะพี่ว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นตั้งนานแล้วครับ
โอเคนะนะขอบคุณครับขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ